สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หยกนะคะ
เมย์ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันรีวิวค่ะ น้ำแร่โซดาห้วยกระเจาอันโด่งดังค่ะ
ค่ะเพิ่งได้มาเหมือนกันเนาะ ได้มาเมื่อกี้เลยยังไม่เคยชิมเลยค่ะ
เนี่ย แบบ เราอะทำข่าวมาเยอะใช่ไหมแล้วก็ได้ยินข่าวมาเยอะว่าแบบมันซ่า
อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะลองว่ามันซ่าจริงไหม
ก็ไม่รู้ว่าเออ
มันซ่าเหมือนโซดาไหม เพราะว่า
อืม
ชื่อตรงเนี้ยค่ะ มันเขียนว่าน้ำแร่โซดาให้ดู
ใช่มันจะใส่ในแบบน้ำแดงโซดาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ามันจะซ่าไหม
ชิมกันเลยค่ะ
อืม ส่วนตัวเหมือนน้ำแร่ทั่วไปก็กินได้
มีความรู้สึกว่า มันจะ เฟื่อนๆนิดนึง
อืม <coughs>
มันจะเฟื่อนๆนิดนึงนะคะ ตะกี้ตกใจมาก
เนาะ
ตะกี้คุณดึง
คุณ
ตกใจมากอะไร
กำลังจะหลุดเฟรมค่ะดิฉันเลยดึงไว้
ตกใจมากว่าใครมาอะไรอย่างนี้ เอามาพูดถึงเรื่องรสชาติ
อาถรรพ์
รสชาติมันจะแบบ มีความแบบเฟื่อนๆนิดนึงแต่
อืม
มันมีความเป็นน้ำแร่เลยแหละ
ใช่ก็ถือว่ากินได้
ก็กินได้ แต่ก่อนหน้านี้ เหมือนเคยลองไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แบบใส่แก้วแล้วดื่ม มันจะมีกลิ่นเหมือนแร่ธาตุอะค่ะ มันจะมีเหมือนกลิ่นหิน เหมือนกับแบบน้ำมันแบบกลั่นมาจากใต้ดินจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของจังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
ส่วนใครอยากจะหาลองชิมอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะ อันนี้ได้มาเพราะว่า
เพราะว่าเขาห้ามจำหน่ายไม่ห้ามจำหน่าย
อะไรคะ อ๋อ แล้วเราได้มายังไงคะ
น่าจะเป็นบกแนนนะคะเอาไว้
อ๋อ อันนี้บก.เอามาให้ชิมนะคะ ถ้าใครอยากชิมก็เดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไกลเกินไปก็ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองนะคะ
ค่ะก็ซื้อน้ำแร่ออร่าที่เซเว่นไหม
ได้ รสชาติก็จะคล้ายๆกันประมาณนั้นเลย
<laughs> อ่า ใช่โอเคสำหรับรีวิวก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ โอเค
บ๊ายบายค่ะ